สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าจากประเทศสเปนให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า The Skin I Live In เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ได้สูญเสียภรรยา และลูกสาวก็มาโดนข่มขืน เขาต้องทนกับความเจ็บปวด ความเศร้า จนเขาคิดแผนการที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากเรื่องเลวร้ายเหล่านี้ไปได้ และมันก็เหนือคาดเอามากๆ แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเล่นโยคะอยู่ในชุดรัดรูป และมีคนเอาอาหารมาส่งให้เธอผ่านทางช่องลิฟต์ราวกับว่าเธอเป็นนักโทษในบ้านหลังใหญ่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายวัยกลางคนกำลังบรรยายถึงโครงการของตัวเอง เขามีชื่อว่าโรเบิร์ต โรเบิร์ตนั้นเป็นศัลยแพทย์ที่ทุ่มเทให้กับการปลูกถ่ายผิวหนังเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ที่โดนไฟคลอกทั้งทางกายและทางใจ ต่อมาโรเบิร์ตก็ได้ขับรถกลับบ้านพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ มีเลือดบรรจุอยู่ในถุง เขาดำเนินการตามโครงการที่เริ่มเอาไว้ เมื่อเสร็จแล้ว เขาก็เข้ามาในห้อง ยืนมองหญิงสาวรูปร่างสวยงามที่นอนเปลือยอยู่อีกฟาก เขาเข้าไปหาเธอเหมือนทุกวัน แต่พบว่าเธอทำร้ายตัวเองจนหมดสติไป โรเบิร์ตก็เลยรีบนำเธอมาทำบาดแผล สักพัก หญิงสาวก็ตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลีย เธอมีชื่อว่าเวล่า เขาบอกกับเธอให้หายใจเบาๆก่อน เธอบอกให้เขาช่วยหยุดลมหายใจยังง่ายสักกว่า และถามว่าจะทดลองกับเธออีกนานแค่ไหน โรเบิร์ตไม่ตอบอะไร เลี่ยงไปพูดชื่นชมผิวนุ่มเนียนของเธอแทน เช้าวันต่อมา ป้าแม่บ้านก็เอาเลือดสดๆของสัตว์มาให้ แล้วโรเบิร์ตก็ได้ถือมันเข้าไปในห้องทดลอง บนเตียงก็มีหุ่นกายวิภาคอยู่ เขาทดลองสิ่งต่างๆกับเจ้าหุ่นนี้ และเอามาทดลองกับเวล่าอีกทีหนึ่งโรเบิร์ตบอกว่าผิวหนังของเวล่าจะไม่เกิดแผลไหม้อีก จากนั้นเขาก็เอาไฟมาพ่นเพื่อทดสอบ มันก็ปรากฏว่าเธอทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งจริงๆ และเขาก็กำลังทดสอบสร้างผิวหนังที่ป้องกันการโดนแมลงกัดต่อยต่อไปด้วย จากนั้นโรเบิร์ตก็ได้แถลงผลการทดลองของตัวเองให้กับวงการแพทย์ได้รับรู้ แต่โกหกว่าเขาทดลองกับสัตว์ และตอนนี้ก็อยากจะนำมาทดลองกับมนุษย์บ้าง แต่ก็โดนหัวหน้าซักถามจนเขาต้องยอมรับว่าได้ทำการทดลองกับมนุษย์จริงๆ ซึ่งมันก็ผิดจริยธรรมทางการแพทย์ เขาถูกสั่งให้ยกเลิกการทดลองในทันที และพอโรเบิร์ตกลับมาบ้าน เขาก็รีบไปเฝ้ามองเวล่าที่กำลังนั่งอ่านหนังสือด้วยความหลงใหล และสุดท้ายเขาก็เข้าไปหาเธอ เธอถามว่าพอใจหรือยัง อยากจะปรับปรุงอะไรในตัวของฉันอีกไหม เขาบอกว่าตอนนี้เธอสมบูรณ์แบบมากเวล่าก็เลยถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อเราอยู่ด้วยกันเหมือนคนอื่นไม่ได้เหรอเขาบอกว่าให้เธอหยุดพูดแล้วก็เดินหนีไปเวล่าพยายามเกลี้ยกล่อมเขาบอกว่าฉันเป็นของคุณฉันรู้ว่าคุณชอบแอบดูฉันมาโดยตลอดโรเบิร์ตสงบสติอารมณ์นะครับแล้วก็รีบเปิดประตูออกจากห้องนั้นไปเช้าวันต่อมาโรเบิร์ตนั่งอยู่กับป้าแม่บ้านเธอก็พูดขึ้นมาว่าคุณไม่น่าใช้ใบหน้าอันนี้กับเวล่าเลยถ้าป้าอยู่ด้วยนะป้าจะต้องห้ามแน่ๆโรเบิร์ตก็แก้ตัวว่าก็แค่คนหน้าเหมือนกันเท่านั้นป้าก็ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อถ้าเป็นแบบนี้คงต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆไปตลอดป้าก็เสนอให้ฆ่าเวล่าซะเพราะถ้าคุณไม่ทำเธอก็จะฆ่าตัวเองตายอยู่ดีแต่โรเบิร์ตก็ไม่ทำตามและเขาก็สั่งให้ป้าไล่คนรับใช้คนอื่นให้ออกจากบ้านไปให้หมด แล้วระหว่างที่คนรับใช้ลากกระเป๋าออกจากบ้านก็มีชายแต่งตัวด้วยชุดลายเสือท่าทางประหลาดประหลาดมาที่บ้านเขาบอกว่ามาหาแม่ไม่ได้เจอกับแม่มา10 กว่าปีแล้วซึ่งชายคนนี้ก็คือเซกาลูกชายของป้าแม่บ้านนั่นเองพอพูดคุยกันอยู่หน้าประตูได้สักพักเธอก็ยอมเปิดประตูให้ลูกชายเข้ามาในบ้านทั้งสองแม่ลูกนั้นไม่ได้เจอกันมานานเพราะเซกานั้นมีนิสัยไม่ค่อยดีนะครับชอบใช้ความรุนแรงแล้วก็มีเรื่องกับคนไปทั่วจนต้องหนีออกจากบ้านอยู่เป็นประจำเซกาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากงานคานิวาลก็เลยต้องแต่งตัวแบบนี้แล้วสองแม่ลูกก็กอดกันด้วยความคิดถึงแล้วระหว่างที่นั่งกินข้าวและดูทีวีอยู่นั้นก็มีข่าวออกมาว่าเซกาเป็นคนร้ายปล้นเครื่องเพชรเขาจะมากบดานที่นี่แล้วอยากให้โรเบิร์ตช่วยผ่าตัดเปลี่ยนใบหน้าให้เขาด้วยแต่ว่าป้าแม่บ้านนั้นไม่ยอมนะครับเธอบอกลูกชายไปว่าแม่เป็นแค่คนรับใช้ในบ้านเท่านั้นและที่นี่ก็มีคนไข้เข้าออกตลอดเวลาโรเบิร์ตต้องไม่พอใจแน่ๆเซกานั้นไม่สนใจอยู่แล้วและพอดีกับที่เขาหันไปเห็นเวล่าผ่านทางกล้องวงจรปิดเขาก็เลยเอาลิ้นไปเลียที่หน้าจอเหมือนคนโรคจิตและคิดว่าเธอหน้าเหมือนใครบางคนที่เขารู้จักป้าแม่บ้านก็ลุกลี้ลุกลนจะให้เซกาออกจากบ้านไปและขู่ว่าถ้าไม่ออกไปเธอก็จะยิงลูกชายซะพอเซกาเห็นท่าทางของแม่เขาก็มั่นใจแล้วก็พูดว่าเป็นเธอจริงๆด้วยแล้วสองแม่ลูกก็ได้ต่อสู้แย่งปืนกันจนปืนลั่นเวล่าตกใจกับเสียงปืนเธอพยายามร้องถามแต่ก็ไม่มีเสียงตอบแล้วป้าแม่บ้านก็ถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้เซกาเดินสำรวจไปทั่วบ้านจนเจอห้องของเวล่าพอเขาเปิดประตูเข้าไปเวล่าก็ถีบเขาจนล้มเธอพยายามวิ่งหนีแต่ก็โดนจับได้อยู่ดีจากนั้นเซกาก็ได้ขึ้นไปคล่อมเธอเอาไว้ถามว่าเธอรอดมาได้ยังไงฉันน่ะเห็นเธอโดนไฟคลอกมากับตาเวล่าก็ขอให้ช่วยพาเธอออกไปจากที่นี่ไม่ว่าเขาอยากได้อะไรเธอจะให้เขาทุกอย่างเซกาก็พูดจาเหมือนรู้จักกับเวล่ามาก่อนนะครับแล้วเขาก็ได้ข่มขืนเธอโดยที่เธอก็จำใจยอมเพราะอยากออกไปจากบ้านหลังนี้เหลือเกินทางด้านป้าแม่บ้านเธอก็มองเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความช็อกตอนนั้นเองโรเบิร์ตก็กลับบ้านมาพอดีเขาเห็นป้าแม่บ้านโดนจับมัดและดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากในจอเขาก็เลยเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับปืนแล้วยิงเซกาตายโดยไม่ลังเล ป้าแม่บ้านก็ภาวนาให้โรเบิร์ตยิงเวล่าไปด้วยอีกคนแต่โรเบิร์ตกลับกอดเธอเอาไว้แน่นจากนั้นป้าแม่บ้านก็มาทำความสะอาดห้องและมานั่งคุยกับเวล่าป้าก็บอกว่าโรเบิร์ตกับเซก้าน่ะเป็นพี่น้องกันแต่พวกเขาทั้งสองคนน่ะไม่รู้ตัวเซก้าเกิดจากเด็กรับใช้คนหนึ่งที่ทำเธอท้องแล้วก็หนีไปส่วนโรเบิร์ตพ่อของเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้และมามีอะไรกับเธอพอโรเบิร์ตคลอดออกมาคุณนายผู้หญิงก็เอาไปเลี้ยงแล้วทำเหมือนเป็นลูกแท้ๆของตัวเองเพราะว่าคุณนายผู้หญิงเป็นหมันมีลูกไม่ได้เซก้าเลือกเดินทางผิดไปเป็นเด็กส่งยาจนเมื่อ12 ปีที่แล้วเขาก็ได้กลับมาที่นี่เพื่อมาขอกบดานจนได้เจอกับภรรยาของโรเบิร์ตซึ่งทั้งสองคนก็เกิดชอบพลอกันก็เลยพากันหนีไปด้วยกันแต่ว่าระหว่างทางที่หนีไปก็ดันเกิดอุบัติเหตุรถของพวกเขาไฟลุกท่วมทั้งคันเซก้าทิ้งภรรยาของโรเบิร์ตไว้ในรถแล้วหนีไปคนเดียวนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเซก้าคิดว่าเวล่าน่ะคือภรรยาของโรเบิร์ตนั่นเองโรเบิร์ตก็ได้ไปช่วยภรรยากลับมาเธอถูกไฟคลอกอย่างน่าสยดสยองต้องพันผ้าเอาไว้ทั้งตัวโรเบิร์ตพยายามหาทางรักษาเธอจนรอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่สภาพผิวหนังยังคงแย่มากบ้านทั้งบ้านต้องเอากระจกออกเพราะไม่อยากให้คุณนายผู้หญิงเห็นใบหน้าของตัวเองทุกอย่างต้องอยู่ในความมืดจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้ยินเสียงลูกสาวร้องเพลงที่เธอเคยสอนเธอก็เลยค่อยๆลุกลงจากเตียงเพื่อจะเดินไปฟังแต่ตอนที่เปิดผ้าม่านออกเธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองจากกระจกหน้าต่างและก็รับไม่ได้กับสภาพนั้นเธอกรีดร้องโหยหวนและก็ได้กระโดดลงมาตายต่อหน้าลูกสาวแล้ว6 ปีต่อมานอร์มาลูกสาวของโรเบิร์ตก็จบชีวิตตามแม่ของเธอไปโดยการกระโดดออกจากหน้าต่างเหมือนกันโรเบิร์ตไม่เหลือใครเลยในชีวิตอาจเป็นเพราะเหตุนี้ตอนศัลยกรรมใบหน้าเขาถึงได้ทำหน้าตาของเวล่าให้เหมือนกับภรรยาของตัวเองสักพักโรเบิร์ตก็กลับมาหลังจากเอาศพของเซก้าไปฝังเขาพาเวล่ากลับเข้ามาในบ้านเขาต้องการจะมีอะไรกับเธอแต่เธอบอกว่าวันนี้เธอเจ็บระบมไปหมดแล้วเขาเข้าใจดีก็เลยไม่บังคับขืนใจได้แต่กอดเธอเอาไว้แล้วทั้งสองคนก็นอนหลับไปด้วยกันแล้วหนังก็ได้ย้อนกลับไป6 ปีก่อนหน้านั้นในงานเลี้ยงอันคึกครื้นนอร์มาลูกสาวของโรเบิร์ตก็มาที่งานเลี้ยงนี้เหมือนกันเธอหันไปสบตากับผู้ชายคนหนึ่งจากนั้นก็ได้หายตัวออกจากงานไปโรเบิร์ตเดินออกมาตามหาลูกสาวด้านนอกที่มืดมิดตอนนั้นเขาก็ได้สวนกับชายคนหนึ่งที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยความเร่งรีบโรเบิร์ตเดินต่อไปก็เจอกับรองเท้าและเสื้อคลุมของลูกสาวตกอยู่เขาเดินตามจนเจอกับนอร์ม่านอนสลบอยู่ใต้ต้นไม้เขาพยายามเรียกชื่อลูกสาวพอเธอฟื้นขึ้นมาก็ตกใจมากเขาบอกว่าลูกปลอดภัยแล้วแต่เธอกรีดร้องไม่หยุด และก่อนหน้าที่จะมีงานเลี้ยง3 ชั่วโมงวินเซนเต้ชายหนุ่มลูกชายเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าเขาบอกกับผู้ช่วยสาวที่ร้านว่าคืนนี้เขาจะไปงานเลี้ยงและวินเซนเต้ก็คือชายหนุ่มที่ได้สบตากับนอร์ม่านั่นเองความจริงก็คือทั้งคู่เดินออกมาข้างนอกงานต่างมีอาการเมาแล้วก็ใช้ยาบางอย่างพอดีส้นรองเท้าของนอร์ม่าหักเธอก็เลยถอดมันทิ้งแล้วก็เอาเสื้อคลุมออกด้วยเพราะมันทำให้เธออึดอัดเธอบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากแก้ผ้าออกด้วยซ้ำไป พอได้ฟังแบบนั้นวินเซนเต้ก็เลยเริ่มปลดเปลื้องเสื้อผ้าของเธอระหว่างที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่นั้นภายในงานก็มีการร้องเพลงที่นอร์มาเคยร้องตอนเด็กๆและมันทำให้แม่ของเธอต้องกระโดดหน้าต่างลงมาตายเพลงนั้นกระตุ้นความทรงจำที่ไม่ดีและทำให้นอร์มาตื่นตระหนกเธอพยายามให้วินเซนเต้หยุดและร้องโวยวายเสียงดังเขาตกใจมากรีบเอามือปิดปากเธอแต่เธอก็กัดเขาอย่างแรงเขาก็เลยตบเธอจนสลบไปแต่ก่อนที่จะหนีไปเขาก็ยังอุตส่าห์จัดชุดให้เธออย่างเรียบร้อยและช่วงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปก็เป็นตอนที่โรเบิร์ตเดินผ่านมาเห็นพอดีแล้วก็เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันไปหลังจากเหตุการณ์นั้นวินเซนเต้ก็โทรบอกผู้ช่วยสาวว่าเขาจะออกไปที่นอกเมืองสัก 2-3 วันฝากช่วยดูแลแม่ของเขาด้วยแล้วเขาก็ขับรถออกมาจนมืดค่ำแต่ก็มาโดนรถคันหนึ่งขับตามมาแล้วก็เบียดจนเขาตกถนนจากนั้นก็โดนยิงด้วยยาสลบวินเซนเต้ตื่นขึ้นมาอีกทีในห้องที่มืดถูกล่ามโซ่ที่เท้าและก็ที่มือเอาไว้มีแค่น้ำใส่กะละมังเอาไว้ให้เขาแค่นั้นแล้วพอเวลาผ่านไปแม่ของวินเซนเต้ก็มาคุยกับตำรวจตำรวจก็แจ้งว่าเจอรถมอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วที่ริมหน้าผาแต่ไม่พบศพของเขาศพอาจจะโดนน้ำทะเลพัดออกไปไหนแล้วก็ได้แต่แม่เชื่อว่าลูกชายยังไม่ตายขณะเดียวกันโรเบิร์ตก็มาเยี่ยมนอร์มาที่สถาบันจิตเวชแต่ตอนนี้เธอกลัวผู้ชายทุกคนจนไม่กล้าเข้าใกล้แม้แต่คนเป็นพ่อนอร์มาคิดว่าพ่อก็คือคนคนเดียวกับคนที่ข่มขืนเธอในคืนนั้นซึ่งจริงๆแล้วเธอยังไม่โดนข่มขืนนะครับเพราะวินเซนเต้ได้หยุดไว้ก่อนและก็ได้ทำร้ายเธอจนสลบไปแล้วพอเวลาผ่านไปวินเซนเต้ก็มีสภาพสกปรกมอมแมมโรเบิร์ตลงมาหาเขาแล้วก็ฉีดน้ำใส่จนเปียกไปทั้งตัววินเซนเต้พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดจะจับเขามาทำไมโรเบิร์ตก็ไม่พูดอะไรมากล่ามเขาเอาไว้เหมือนเดิมแต่ก็เริ่มเอาหนังสือมาให้และก็เอาข้าวมาให้กินต่อมาไม่นานนอร์มาก็ได้มาจบชีวิตตัวเองลงโดยการกระโดดลงมาจากหน้าต่างที่สถาบันจิตเวชโรเบิร์ตก็เลยมีแต่ความโกรธแค้นกับวินเซนเต้เขาจับวินเซนเต้โกนหนวดแล้วก็โปะยาสลบและเอาไปขึ้นเตียงจับล็อกแขนขาเอาไว้เพื่อเตรียมการผ่าตัดแล้วก็มีหมอคนอื่นมาช่วยผ่าตัดด้วยโดยที่ไม่รู้ว่าโรเบิร์ตนั้นจับวินเซนเต้มาเพราะโรเบิร์ตโกหกหมอพวกนั้นว่าชายหนุ่มคนนี้ยินดีมาทดลองผ่าตัดเองแล้วก็ขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อมาวินเซนเต้ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยความมึนงงถามว่าคุณทำอะไรกับผมโรเบิร์ตก็ตอบว่าผ่าตัดแปลงเพศให้มันทำให้ชายหนุ่มช็อกมากโรเบิร์ตคอยมาดูแลแผลผ่าตัดให้เขาตลอดเวลาวินเซนเต้นั้นเศร้ามากถามว่าทำไมทำกับผมแบบนี้โรเบิร์ตก็ยอมเปิดปากบอกว่าที่งานเลี้ยงในคฤหาสน์ในคืนนั้นนอร์มาคนที่แกข่มขืนน่ะเป็นลูกสาวของฉันเองวินเซนเต้รีบบอกกลับว่าผมไม่คิดว่านั่นเป็นการข่มขืนนะแต่โรเบิร์ตก็ไม่ยอมฟังคำแก้ตัวใดๆสิ่งที่โรเบิร์ตทำหลังจากนั้นก็คือผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าวินเซนเต้ต้องใส่ชุดรัดรูปเพื่อปกป้องผิวและกระชับร่างกายตลอดเวลาเขาเคยพยายามจะหนีแต่ก็ไม่สำเร็จหลายสัปดาห์ต่อมาเมื่อมีการแกะแผ่นที่บล็อกใบหน้าออกวินเซนเต้นั้นสวยงามมากโรเบิร์ตก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้เธอว่าเวล่า ในตอนแรกเวล่าก็รับไม่ได้ เธอฉีกเสื้อผ้าผู้หญิงทิ้ง มีหนังสือสอนแต่งหน้าและเครื่องสำอางทั้งหลายก็ส่งมาให้ แต่เธอก็บอกว่าให้เอากลับไป เวล่าใช้ชีวิตด้วยความเบื่อหน่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอเปิดเจอช่องในทีวี ที่สอนให้เล่นโยคะ เพื่อพบกับความสุขและความอิสระจากภายใน มันเป็นวิธีเดียวที่เธอจะทำได้เมื่อถูกขังแบบนี้ เธอก็เลยเริ่มเล่นโยคะมาตั้งแต่วันนั้น แล้วโรเบิร์ตก็ไปรับป้าแม่บ้านเพื่อให้มาดูแลเวล่า ซึ่งป้าก็เคยทำงานที่บ้านหลังนี้ แต่เมื่อ 6 ปีก่อน ตอนที่นอร์มาได้ฆ่าตัวตายไป เธอก็เลยลาออกกลับไปอยู่ที่บ้านของเธอ เวล่าอยู่ได้แต่ภายในห้องของเธอ เธอก็เลยทำงานฝีมือแก้เหงา และเขียนข้อมูลบนผนังกำแพง ป้าก็ถามโรเบิร์ตว่าเวล่าน่ะเป็นใครกันแน่ โรเบิร์ตก็บ่ายเบี่ยง ป้าบอกว่าหน้าตาของเวล่าน่ะเหมือนใครบางคนที่เธอคุ้นเคยจริงๆกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่โดนเซก้าข่มขืน เวล่าก็ได้ออกมาอยู่ข้างนอกห้องได้บ้างแล้ว เธอเอาอาหารเช้าไปให้โรเบิร์ตและก็ทำดีกับเขา เขาถามว่าเมื่อคืนนี้เรานอนกอดกัน เราได้พูดคุยกันหลายอย่าง คุณจำได้หรือเปล่า เวล่าก็บอกว่าจำได้ เธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเขาไป ส่วนเขาก็สัญญาว่าจะไม่ล็อกห้องของเธออีก และให้เธอดูทีวีได้ทุกช่อง และก็ให้มีอิสระมากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่ง เวล่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ออกไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า เธอไปกับป้าแม่บ้าน ตอนนั้นเองเพื่อนหมอของโรเบิร์ตก็แวะมาคุยกับเขาเรื่องคลินิก โรเบิร์ตตัดสินใจจะเลิกใช้บ้านเป็นคลินิกแล้ว เพื่อนก็จะขอเช่าต่อ แต่โรเบิร์ตบอกว่าไม่ได้ เขาอยากอยู่เงียบๆคนเดียว พอเพื่อนเห็นถึงความผิดปกติอันนี้ ก็เลยเอาหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าว ว่าเมื่อ 6 ปีก่อน วินเซนเต้ลูกชายเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าได้หายตัวไป เอามาให้โรเบิร์ตดู แล้วเพื่อนก็ถามว่านี่คือคนไข้ที่เราผ่าตัดแปลงเพศให้ใช่ไหม เขาอยากจะมีอวัยวะเพศหญิงไปทำไม ในเมื่อไม่มีฮอร์โมนแม้แต่นิดเดียว คุณเอาเอกสารปลอมมาให้พวกเราดู แล้วก็ได้ลักพาตัวเขามาใช่หรือเปล่า เพราะคุณเป็นคนไม่มีจริยธรรม ถ้าแพทยสภารู้เรื่องนี้นะ คุณลำบากแน่ๆ ตอนนั้นเองโรเบิร์ตก็กำลังเข้าตาจนนะครับ แต่เวล่าก็เดินกลับเข้ามาในห้อง แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ลักพาตัวฉันมา ฉันเต็มใจที่จะผ่าตัดแปลงเพศเอง จนสุดท้ายเพื่อนหมอคนนั้นก็ต้องยอมกลับไป โรเบิร์ตก็ได้ขอบคุณเธอ แล้วคืนนั้นทั้งสองคนก็กำลังจะมีอะไรกัน แต่เวล่าก็บอกว่าวันนี้เธอได้ซื้อครีมหล่อลื่นมา อยากจะลองเอามาใช้ด้วย เขาก็เลยให้เธอลงไปหยิบที่ชั้นล่าง แต่ว่าที่จริงแล้วเวล่าหาข้ออ้างเพื่อจะมาหยิบปืน และเมื่อเธอกลับขึ้นมา เธอก็ยิงโรเบิร์ตที่หัวใจทันทีโดยไม่ลังเล ป้าแม่บ้านได้ยินเสียงปืน เธอก็เลยเดินเข้าไปดูที่ห้องของโรเบิร์ต พอเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นลูกชายนอนตายอยู่บนเตียง เธอบอกให้เวล่าออกมา แต่เวล่าที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง ก็ได้ยิงป้าแม่บ้านตายไปอีกคน จากนั้นวินเซนเต้ในร่างของเวล่าก็ได้รับอิสระอย่างแท้จริง เขากลับมาที่ร้านเสื้อผ้าของแม่ แต่ว่าก็ไม่มีใครจำเขาได้เลย เขาเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ช่วยสาวฟัง มันมีหลักฐานเดียวก็คือชุดที่เวเซนเต้เคยยกให้เธอ แต่เธอบอกให้เขาเก็บไว้ใส่เอง แล้ววันนี้เขาก็ใส่ชุดนั้นมาด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่องที่คุยกัน ก่อนที่เขาจะออกไปงานเลี้ยงเมื่อ 6 ปีก่อนให้เธอฟัง เธอก็เลยเชื่อว่านี่คือวินเซนเต้ตัวจริง จากนั้นแม่ก็ได้เดินออกมาถามว่าทั้งสองคนร้องไห้ทำไม วินเซนเต้มองมาที่แม่ แล้วก็ได้เล่าเรื่องให้แม่ฟังอีกครั้ง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้มีความลึกลับของตัวละคร การตัดฉากสลับไปมา ว่าด้วยเรื่องของชายที่มีปมในใจหนักหนาสาหัส ทั้งที่เมียเล่นชู้เขาก็ให้อภัยได้ แต่เธอก็เลือกความตายแทน ไหนจะลูกสาวที่ถูกข่มขืนตามที่เขาเข้าใจไปเอง แล้วเธอก็ยังมาตายจากไปอีกคน อารมณ์ที่กักเก็บเอาไว้ ถูกระบายออกมาทางงานของเขา เราจะเห็นได้ว่าโรเบิร์ตนั้นทำเรื่องที่ละเมิดศีลธรรมอย่างสูง เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ไม่สามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวอิสรภาพของคนอื่นได้ตลอดไป แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.6 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ